สวัสดีครับ นี่คือชั่งก่อนชกมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะ หงแดงกลับมาประจำการเหมือนเดิม วันนี้เห็นยังไงเล่าอย่างนั้น ไม่มีรับลวงพรางถือว่าเป็นข้อมูลอัปเดตล่าสุด วันนี้มาพร้อมกับเบอร์เรทอัปเดตล่าสุด เบอร์เรทเนี่ยได้จากเพจพานุพงษ์เจริญศรีนะ กรุณาส่งเบอร์เรทมาให้หงแดงวิเคราะห์แบบชนเรท เอฟ ซี ชอบกด subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านไหนที่ยังไม่มีตัวช่วยนะ หงแดงแนะนำแอดหงหนึ่งหนึ่งแปด แอดหงหนึ่งหนึ่งแปดจิ้มมวยรักมวยชอบ ออกตัวมวยรักมวยชอบ อาทิตย์ที่ผ่านมาหงแดงเดินทางไปจังหวัดนครศรีธรรมราช ไปเยี่ยมค่ายมวยสภูมิพัฒน์นะ ได้รับการต้อนรับจาก ท่านพันตำรวจโท สมพรภูมิพัฒน์และพี่ช้างนครศรีอย่างดีเยี่ยม นครศรีมีอะไรดีหลายอย่างนะ ลานสกาแหล่งโอโซน ช้างกลางจุดชมวิว สามร้อยหกสิบ องศา คอปเตอร์ คอปเตอร์ สามร้อยหกสิบ องศา เป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆ เอฟ ซี ที่อยู่ในละแวกนั้นนะ สามารถไปเที่ยวช้างกลางได้ ไปเที่ยวคอปเตอร์ สามร้อยหกสิบ องศาได้ ถือว่าเป็นจุดชมวิวที่สวยงามมากๆ นอกจากนั้นคีรีวงศ์ก็สวยงาม มาที่มวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด ชั่งก่อนชกเห็นยังไงเล่าอย่างนั้นไม่มีรับลวงพราง คู่หนึ่งนะเจริญดวงบุญรัตนามวยไทย เจอเพชรตะวันเพชรจินดา หนึ่งร้อยสิบสอง เจริญดวงมา หนึ่งร้อยสิบเอ็ดจุดหก นะขณะที่ เพชรตะวันเนี่ยมาตามพิกัด หนึ่งร้อยสิบสอง เรทเปิดนะเรทเปิดเพชรตะวันนาทีนี้ ไหลต่อ ห้าสอง ความเชื่อมั่นนะไหลไปอยู่ที่เพชรตะวัน มองว่าเพชรตะวันเนี่ยดูว่าครบเครื่อง ดูว่านอกได้ในดี เป็นมวยซ้ายนะเตะซ้ายต่อยซ้ายทางมวยนี่ดีเยี่ยมขณะที่เจริญดวงเตะขวาต่อยขวา บู๊ ล้างผลาญวันนี้มาเจอเพชรตะวัน มองว่าเพชรตะวันวันนี้มวยทางซ้ายหลักเหลี่ยม ไอ คิว เตะซ้ายต่อยซ้ายศอกคมในดูดี วันนี้เพชรตะวันเบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะ เจริญดวงบุญล้านนามวยไทย นี่คือมวยไทยเจ็ดสี อาทิตย์ที่ สิบเจ็ด นะ มวยรอบปูนเสือสายสายสายดีนะ นัดแรก ส่วนคู่สอง คู่สองเนี่ย โรโบคอปออุดร เจอกับนิติกรสวนน้ำทานคีรี โรโบคอปมา หนึ่งร้อยสิบสองจุดสี่ นะ ลด ศูนย์จุดสี่ ขณะที่นิติกรนะมาต่ำกว่าพิกัด มา หนึ่งร้อยสิบจุดแปด ต่ำกว่าพิกัด หนึ่งจุดสอง โอ้โห มองดูหน้าหงแดงมองดูว่ามวยคู่นี้นะ นิติกรสีหน้าแววตาซ้อมดีนะ น้ำหนักอาจจะมาขาด แต่หงแดงดูว่าซ้อมดี ดูสีผิวดูแววตาซ้อมดี มวยคู่นี้ยืนเทียบสัดส่วนสรีระรูปร่างนะ นิติกรสูงกว่าบานเบอะเลย ใหญ่ลอยกว่า มวยคู่นี้นะ เป็นมวยใต้จากกระบี่ด้วยกันทั้งคู่ เคยอยู่ด้วยกันมา มวยมวยตัวนี้หัวใจพี่หัวใจน้อง วันนี้หงแดงชอบไปที่นิติกรนะ คือได้คุยกับทั้งสองฝั่งละทั้งกำนันเจเรทั้งพ่อของโรบคอป บอกว่าเมื่อถึงคราวที่ต้องชกที่ต้องทำหน้าที่ก็ต้องเต็มที่ วันนี้ใส่กันเต็มที่แน่นอน คู่นี้ไม่มีไม่มีพี่ไม่มีน้องบนสังเวียน แต่ลงมาเป็นพี่น้องกันได้ นิติกรนะ เลทเปิดคู่นี้เบื้องต้นต่อรอง ตอนนี้ขยับขยับมาเป็นเสมอนิติกรนะ เสมอนิติกร เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ เอฟ ซี ท่านใดที่ยังไม่มีตัวช่วย มวยหูตีหมอชิด มวยหูตีหมอชิดชนได้ทุกตู้สู้ได้ทุกหู ถือว่าเป็นมวยหูระดับแถวหน้าของเมืองไทย มาที่รองคู่เอก รองคู่เอกสิงห์ดำกาแฟโฟกัส เจอกับเพชรกล้าอินไฟสไตล์ สิงห์ดำซ้อมอยู่นี่นะสจเล็กเมืองนนท์นะ เมื่อเช้านี่ขุนศึกพามา เพชรกล้าอินไฟสไตล์ซ้อมอยู่ เอฟ เอ กรุ๊ป ภายใต้การดูแลของออฟเขมราช โอ้โห สิงห์ดำมา หนึ่งร้อยยี่สิบจุดหก ต่ำกว่าพิกัด เพชรกล้ามา หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด เลทเปิดเบื้องต้นนะคู่นี้ต่อรอง เลทเปิดเบื้องต้นสิงห์ดำไปก่อนนะ สิบเก้า ตอนนี้ราคาค่ามาอยู่เพชรกล้าต่อ สิบเก้า มวยคู่นี้ซ้ายสิงห์ดำฝีมือครบเครื่องเพชรกล้าเดินหน้าแล้วท้าดวล ขาแรกขาลุย มวยคู่นี้หงแดงชอบไปที่เพชรกล้า มองว่าเพชรกล้าเนี่ยนอกได้ในดีนะนอกได้ในดี ฟอร์มการชกก็ถือว่าใช้ได้ แพ้เพชรน้ำงามล่าสุด ขณะที่สิงห์ดำแพ้คิวทอง วันนั้นบานเบอะเลยต่อ สุดท้ายเหี่ยวไปแพ้นะ วันนี้มาเจอเพชรกล้า เก๋าชน เก๋าชนเก๋าก็ว่าได้ ถือว่าเป็นมวยมีของนะ ซ้ายกับขวา แต่วันนี้หงแดงชอบไปที่ขวาของเพชรกล้า เลทเปิดเพชรกล้าต่อ สิบเก้า มาที่คู่เอก คู่เอกเอกลักษณ์สอสมานกาเม้น เจอกับเพชรน้ำงาม วีเคเขาใหญ่ เพชรน้ำงามเนี่ยมาชุบตัวกับพี่เฉียบเกียรติเพชรนะ ขณะที่เอกลักษณ์ซ้อมอยู่นู่นวอเทคโนหลวงปู่สวง เอกลักษณ์วอเทคโนหลวงปู่สวงนะ ซ้อมอยู่วอเทคโนหลวงปู่สวง วันนี้มา หนึ่งร้อยยี่สิบสี่จุดสอง ขณะที่เพชรน้ำงามมา หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลดปอนด์นึง ฟอร์มล่าสุดเนี่ยชนะสิงห์ ส่วนเพชรน้ำงามเนี่ยชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ ในก็ต้องเอกลักษณ์นะเดินหน้าแล้วท้าดวลคีบ เกาะเกี่ยวตี ข้อแข็งทรงการชกเนี่ย หงแดงมองว่าโยธินชัดๆขณะที่เพชรน้ำงามเกียรติพันธมิตรเนี่ยหรือเพชรน้ำงามวีเคเขาใหญ่ ซ้ายฝีมือครบเครื่องนะเตะซ้ายต่อยซ้าย มวยคู่นี้วัดกันระหว่างฝีมือเจอเข่าวงในไฟเตอร์ วันนี้หงแดงชอบที่ไปที่ไฟเตอร์ของเอกลักษณ์ วันนี้มองว่าเอาอยู่นะ หนึ่ง สอง สามเนี่ยถ้าไม่โดนหนักๆจริงๆสี่ ห้าเอกลักษณ์เดินเสียบเดินแทง มวยคู่นี้วันนี้สนุกนะออกได้สามหน้าแต่เมื่อต้องวิเคราะห์วิจารณ์ วันนี้หงแดงออกไปที่เอกลักษณ์มองว่าเอกลักษณ์แกร่งทั่วแผ่น ฟอร์มล่าสุดนี่เบียดชนะสิงห์สโชคมีชัยขาดลอยเลยนัดตีขาดวิงเลย วันนี้มาเจอเพชรน้ำงาน สนุกเลทเปิดนะเลทเปิดเอกลักษณ์ต่อ สามสอง นี่คือมวยไทยเจ็ดสีอาทิตย์ที่สิบเจ็ดช่างก่อนชก ถือว่าข้อมูลดิบอัปเดตล่าสุดเห็นยังไงเล่าอย่างนั้น มาถึงคู่ห้านะ เอฟ ซี หงแดงขอมาเยอะ คู่ห้าสายนาทีสอรุ่งโรจน์เจอคูลิฟ ผู้ใหญ่พรชัยท่าศาลา หงแดงมาไม่ทันสายนาทีนะ แต่ทันคูลิฟ คูลิฟเนี่ยจากนครศรี นะ ท่าศาลาเรียนอยู่ม ห้า เป็นมวยเข่าในนะวันนี้หงแดงชอบไปที่คูลิฟ ชอบไปที่เข่าในของคูลิฟ ส่วนคู่หกปีเตอร์แปะมีนบุรีเจอหยกมังกรวอสุขสันต์ มวยคู่นี้ให้อยู่ไปที่หยกมังกร มองว่าหยกมังกรนี่สูงยาวใหญ่วันนี้จะเบียดเฉือนชนะปีเตอร์ แปะมีนบุรีสนุก มาดูมวยรักมวยชอบ ชอบหนึ่งนะหงแดงชอบไปที่เพชรตะวันเพชรจินดา วันนี้มองว่าเพชรตะวันเพชรจินดาซ้ายได้เปรียบ วันนี้เบียดบทเบียดบทจะเบียดเฉือนชนะเจริญดวง สนุกนี่คือชอบหนึ่งเลทเปิดนะเพชรตะวันต่อห้าสอง ชอบสองนะชี้ชัดไปที่นิติกรสวนน้ำทานคีรี ชอบไปที่สรีระรูปร่างวันนี้โอ้โหใหญ่ยาวลอย วันนี้ซื้อซื้อความใหญ่ยาวซื้อหัวจิตหัวใจ วันนี้นิติกรจะเบียดเฉือนชนะ โรโบคอปสนุก ชอบสามหงแดงชอบไปที่เพชรก้าอินไฟสไตล์ ชอบไปที่ความแข็งแกร่งนะชอบไปที่สรีระรูปร่างชอบไปที่เข่าวงในวันนี้เดินเบียดเดินชนจะเบียดเฉือนชนะเพชรกล้าอินไฟสไตล์ เลทเพชรกล้าต่อสิบเก้าชอบสุดท้ายชี้ชัดมาที่เอกลักษณ์สอสมานกาเมน มองว่าเอกลักษณ์นาทีนี้นะสู้ได้ทุกตัว ในเหนียวแน่น นอกแกร่งศอกคม วันนี้สนุกเจอเพชรน้ำงามซ้าย แข้งซ้ายฝีมือครบเครื่องว่าวันนี้แลกกันสนุกแน่ๆ นี่คือชอบสี่นะหงแดงชอบไปที่เอกลักษณ์เอกลักษณ์ต่อ สามสอง เอฟ ซี ชอบกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ถือว่าเป็นหนึ่งกำลังใจของคนทำงาน ข้อมูลหงแดงนะ ชอบก็ตามไม่ชอบก็สวน ข้อมูลเหล่านี้ เอฟ ซี สามารถนำไปใช้ประกอบการต่อสู้ commentator คนอื่นๆ สามารถนำไปใช้เป็นบทวิเคราะห์ได้ ถือว่าเป็นข้อมูลกลางไม่หวงห้าม วันนี้เวลาหมดหมดเวลาก่อนจากการอวยพรให้ เอฟ ซี หงแดงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อยู่ตัวไหนตัวนั้นเข้า อยู่ตัวไหนตัวนั้นชนะ เฮงๆรวยๆกันทุกคน วันนี้สวัสดีครับ